อ่า อีกฝั่งหนึ่งของโหลฟู
ねえ羅刹、
เฮ้ย
繁殖のタイズルスについてもっと教えて。
โหลชานายเพิ่งเล่าเรื่องของแพร่พันธุ์
すっごく面白かった。
ไปแค่ครึ่งหนึ่งเอง
不思議だね。
เล่าต่อสิ
アイオーンも死ぬの？
มันน่าสนใจมากแปลกจังเทพดาราเองก็ตายได้ด้วย
無敵じゃないんだ。
พวกเขาอยู่ยงคงกระพันไม่ใช่เหรอ
絶対的な無敵も
บนโลกนี้ไม่มีใคร
永遠の不朽もこの世には存在しない。
ที่อยู่ได้ตลอดไปและไม่มีใครที่เป็นอมตะนิรันดรด
ただ凡人たちの目線で見たものを誇張しただけさ。
้วย นี่เป็นแค่การพูด
でも繁殖の死は
เกินจริงจากมุมมองของมนุษย์เท่านั้น
確かに凡人の理解の範疇を超えている。
แต่มนุษย์ทั่วไป ไม่อาจจะเป็น
あれは他のアイオーンにやられたからね。
อาจทำให้แพร่พันธุ์ ดับสูญได้ เขาตายเพราะฝีมือของเทพดาราตนอื่นน่ะ
理解できないな。
ฉันไม่เข้าใจเลยเป็นเทพดาราเหมือนกัน
アイオン同士でしょ？
แต่ทำไม
なんで殺し合うの？
ต้องเข่นฆ่ากันด้วยล่ะ
お嬢さんは本当に先週人なのかい？
เธอเป็นชาวเซนฟูจริงจริงๆหรือเปล่า
他のアイオーンはともあれ、
อย่าว่าแต่เทพดาราตนอื่นเลย
ランと薬師の話は知っているだろう？
เธอเองก็ควรจะรู้เรื่องของ
同盟の宿願といえば、
อ่าเรื่องราวของ
薬師を滅ぼすことじゃないか。
แลนและโยชิหรือเปล่า ความปรารถนาของสหพันธ์น่ะไม่ใช่การกำจัดเทพดาราโยชิหรอกเหรอ
もちろん知ってるよ。
ก็ต้องรู้สิเออแต่ก็แค่รู้นิดหน่อยเพราะแม่คอยกำชับให้ฉันฝึกดาบทั้งวัน
少しだけだけど。いつも母さんに剣の練習ばっかりさせられてきたから、
เลยไม่ค่อยได้ไปโรงเรียนสักเท่าไหร่เนี่ย
あんまり学校に行ってなくて。
เจ๊ขี้เกียจเองแล้วอยากมาฝึกดาบเปล่า
なら話題を変えよう。
งั้น เปลี่ยนเรื่องคุยดีกว่าในเมื่อเธอไม่ค่อยรู้เรื่องความแค้นระหว่างร่างสังหารกับ
順守と豊穣の因縁を知らないのなら、いろいろと説明が長くなる。
เฟื่องฟู จะให้อธิบายหลายๆเรื่องมันก็อาจจะกินแรงไปหน่อย
わかったよ。
ก็ได้งั้นฉันเปลี่ยนเรื่องคุยก็ได้
じゃあ、その大きい箱の中に入ってるものを教えて。
อะไรอยู่ในกล่องใหญ่ใบนั้นเหรอ
この白い箱のことが気になるのかい？
โลงสีขาวนี่เหรอ มันคือหีบวิญญาณ
これは霊柩というものだ。
หรือที่เรียกกันทั่วไปว่าโลงศพ
死者を納める箱で、一般的には棺と呼ばれている。
ซึ่งไว้ใช้บรรจุร่างของคนตายโดยเฉพาะน่ะ
死者？
คนตาย นายไม่ใช่พ่อค้าหรอกเหรอ
行商人じゃなかったの？
これも行商人の仕事なんだ。
นี่ก็เป็นงานหนึ่ง
この棺を泉州に運ぶよう頼まれてね。
ของการค้าเช่นกัน ฉันได้รับมอบหมายให้นำหีบวิญญาณนี้กลับไปส่งที่
千年も生きる種族にとって
เซียนชู อ่า
死は遠すぎる言葉かもしれないが。
ส่วน สำหรับเผ่าพันธุ์อายุยืนยาวที่อยู่ได้เป็นพันปีความตายก็คงเป็นเรื่องที่ห่างไกลใช่ไหมล่ะ
そんなことないよ。
ไม่ใช่สักหน่อย
戦場に出たら
กองอัศวินครูซไนท์
戦死は日常茶飯事だから。
ต่างก็อุทิศตนในสนามรบ
でも、
เรื่องความตายนั้นเป็นเรื่องธรรมดา
あたしたちには箱、いや、
แต่พวกเราไม่
棺に遺体を入れる習慣はないね。
นิยมใช้กล่องเอ่อโลงศพหรอกนะ
同胞が死んだら、
ประเพณี
先週人は
การบอกลาของชาวเซียนชูนั้น
死者の名前と玉帳を
ผู้คนจะนำ
中央市の因果殿に祀るんだ。
ชื่อและจานมาวางไว้ด้วยกัน ที่โถงแห่งผลกรรมใน Ten Lord Commission หน่วยงานควบคุมความเป็นอมตะ
それに、
อีกอย่างมนุษย์จิ้งจอกกับ
古族や寿命族にもそれぞれの儀式がある。
เผ่ามังกรอ่ะต่างก็มีรูปแบบการ
昔、古族の戦士が
กล่าวอำลาของตัวเอง
死んだ仲間を聖砂に収めて
ฉันเคยเห็นนักรบของเผ่าจิ้งจอก
星々に送り出すのを見たよ。
นำสหายที่เสียชีวิต แล้วไปวางไว้ใน
彼らはそれを
Star Skiff แล้วปล่อยให้มันลอยไปยังดวงดาวที่ไกลแสนไกล
星球行きと呼んでいた。
พวกเขาเรียกวิธีนั้นว่า คืนสู่มาตุภูมิ
ちなみに寿命族は
น่ะเหรอพวกเขา
神秘的だから噂話になるけど、
ลึกลับกว่านี้อีก
長く生きすぎる、
ว่ากันว่าถ้า
もしくは
วาราฮาร่าอยู่ไปนานๆ
傷を負って瀕死になると真珠のような卵の姿になるって聞いたよ。
หรือบาดเจ็บจนเสียชีวิตพวกเขาจะกลายเป็นไข่ที่คล้ายกับ
それから幼児の
อ่าที่
姿で殻を破って生まれ直すんだって。
คล้ายดั่งไข่มุก และจะกระเทาะเปลือกออกมาเกิดเป็นชีวิตใหม่ในรูปแบบของเด็กน้อย
母さんは寿命族を
แม่ของฉันเรียกว่า
竜の血族って呼んでる。
ลูกหลานมังกรตอนเด็กๆ แม่เล่าว่าเผ่า
子供の頃は
ยังสามารถแปลงร่างเป็นมังกรยักษ์ได้ด้วย
母さんの話を聞いて寿命族はみんな竜に変化できると思ってたんだけど、
แต่ไม่รู้ว่าเป็นเรื่องจริง หรือเปล่า
本当？
เป็นเรื่องจริง มีเพียงที่พิเศษเท่านั้นที่จะกลายร่างเป็นมังกรได้ มันเป็นแค่ตำนาน
ああ、
ให้ตายเถอะ
無口な炭鉱先生がついに喋った。
คุณหน้านิ่งเริ่มอ้าปากพูดแล้วเหรอเนี่ย
お前の母親の言う通り、
แม่ของเธอพูดถูกก็คือลูกหลานมังกรซึ่งเป็นทายาทของเทพดาราแห่งความอมตะ
寿命は竜の血族、つまりアイオーン、不朽の末裔だ。
ดังนั้นในบรรดา
だから竜に変化できる者もいるが、誰もが持つ資質ではない。
ถึงเคยมีคนที่สามารถแปลงร่างเป็นมังกรได้ แต่ไม่ใช่ทุกคนที่จะมีความสามารถนี้
貴重な力ゆえに、
มีเพียง
複雑な儀式と試練を乗り越えた者のみ
พลังสืบทอดที่ล้ำค่าและหายาก ซึ่งจะต้องผ่านพิธีและทดลอง
受け継ぐことができるのだが、継承者にとって
มากมายถึงจะสานต่อได้
幸いだとはとても言えない。
และผู้ที่รับช่วงต่อ ก็ยากที่จะพูดได้ว่านี่คือความโชคดี
僕も不朽の竜とその末裔の物語を聞いたことがある。
ฉันเคยได้ยิน เรื่องราวของ
どの物語でも朽ちることのない命を歌っていたんだが。
ลองแห่งอมตะ และทายาทของเขานะ มีตำนานมากมายเลย ยกย่องสรรเสริญชีวิตที่เป็นอมตะของเขา
突然竜は消えた。
แต่ไม่รู้ว่าทำไมเขาถึงได้หายตัวไปท่ามกลางหมู่ดาว
まるで存在していなかったかのように、その末裔だけを残して。
ราวกับว่าไม่เคยมีชีวิตอยู่และหลงเหลือไว้เพียงแค่ลูกหลานเท่านั้น
天命はいずれ尽き、
วันเวลา
定められた結末を迎える。
มีจุดสิ้นสุด แต่ทุกชีวิตล้วนมีขีดจำกัดแม้แต่เทพดาราก็ไม่สามารถ
たとえアイオーンでも不朽を名乗ることはなく、
เรียกได้ว่าเป็นอมตะ
その結末にたどり着くだろう。
และในท้ายที่สุด ก็จะต้องเจอกับปลายทางแห่งความตายอยู่ดี
えっと、
เอ่อ ฉันขอถามอีก
余計なことを聞くんだけど、
ข้อนะ คนที่อยู่ในโลงศพน่ะ นายรู้จักหรือเปล่า
棺の中の人を知ってるの？
ลงป่าวะ
ああ。
รู้จัก ไอ้มังกรเนี่ย
友達？
เพื่อนเหรอ
いや。
ไม่ใช่
じゃあ
หรือว่า เอ่อคนรัก
恋人？
<laughs> 何を考えてるんだい？
เธอคิดไปถึงไหนกันเนี่ยคนที่นอนอยู่ในโลง
この中にいるのは僕とは無関係の人さ。
ไม่เกี่ยวข้องอะไรกับฉันเลย เราเคยเจอกันแค่ครั้งเดียว
ただ一度だけ
และฉันแค่บังเอิญไปทำสัญญากับคนอื่นไว้
面識があったけどね。そして偶然にも頼まれて
ก็เลยต้อง ทำตามที่สัญญาไว้น่ะ
ここまでやってきたんだ。さあ、
เอาล่ะใกล้ถึงเวลา
存分に休憩を取っただろう。
ใกล้ได้เวลาที่ทุกคนต้องพักผ่อนแล้ว
おしゃべりはここまでにしようじゃないか。
ไปนอนในโรงไหม อะไรอ่ะ ทำไมอยู่ดีๆฉันมาเล่น quest นี้ได้เนี่ยฮะ อ่ะเป็นทดลองใช้ยาวๆอ่ะ มามามา คืออะไร อยู่การอยู่ดีๆฉันถูกลากให้มา นั่งเล่นภารกิจอะไรก็ไม่รู้ ฮะ เอาจริงดิ มีกันแค่เนี้ยนะ แล้วก็ไม่มีท่าที่ชนะด้วย อ่ะปล่อยฟรีแม่งไอ้เหี้ยรำคาญ สองพันสี่อ่ะ นี่แปลว่าเวลพอกับเวลผมเลยนะ
白花よ叫ん。
มาฮิวเลือด อุ้ยฮิวแรงมากฮิวสองพันแรงกว่าของผมอีกของผมฮิวแค่พันเอง ไม่ได้อัพไออันนั้นเยอะ
やっ。
ฮิวผมไม่เยอะเท่าไหร่
同点元気、超無一角。はっ。
亡者再臨。
มา โอเค ลากไป นี่คือมอร่า
魔音の実だ。
誰かが怪我してる。
เหมือนจะมีคนได้รับบาดเจ็บ
待て、
เดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งบุ่มบาม
下手に動くな。
เอ้ย นั่นใครอะ เล่นอะไรอยู่
三人で一気に行こう。
ซูช่าง
即戦即決で奴らをやっつけて、
เจ้าหน้านิ่ง โหลชา
あの子を救うの。
เราลุยไปด้วยกันเถอะ รีบไปจัดการพวกนั้น แล้วช่วยเด็กผู้หญิงคนนั้นออกมา
お嬢さんに任せていいんじゃなかったのかい？
ก่อนหน้านี้เธอพูดว่า ให้ฉันจัดการเองไม่ใช่เหรอ
人数が増えれば
ฉันมีแค่สองหมัด
その分強くなるでしょ。
จะเอาไปสู้สี่มือไม่ได้หรอกนะ
お願い、終わったら勇敢な市民賞を送るから。
ขอร้องละ ไว้ฉันจะมอบรางวัลพดุงความยุติธรรมให้พวกนายทั้งสองคนหลังจากจบภารกิจแน่นอน
世間話をしている暇はない。
อย่ามัวชักช้าเลยลุยเถอะ
行くぞ。
เจ๊เป็นใครเนี่ย
争いに意味はない。
อ้อไอ้เหี้ยกูออโต้เลยแล้วกัน ถ้าตัวละครกูแม่งจะอันเนี้ย
はあ、いでよ。
อารมณ์เสียเลยเลยตัวละครกูแบบไม่มีชนะทางติดมาเลยสักคน โอ้ย เนี่ยเกมมันก็ชอบให้เล่นอย่างเงี้ยกวนส้นตีนไปเรื่อยไอ้เหี้ย
天使を授けん。
มา
同点原型超無一角。
เออ อืมเอาเข้าไปเอาเข้าไป
亡者再臨。
มาแปะเอาไว้
会議無用。
โอเคสามเจ็ด
大丈夫、問題はない。
หมอตีเบามากหมอตีเจ็ดร้อย โอเค
ねえ、
เออเป็นอะไร
大丈夫？
เธอเป็นอะไรหรือเปล่า รู้อยู่แล้วว่า
見ればわかるはずですが。
อ่ารู้อยู่แล้วก็ยังจะถาม
あ、
ไม่ขอโทษฉันไม่เห็นรอยเลือด
ごめん。血が出てないみたいだから平気だろうとは思ったんだけど、
เลยคิดว่าไม่เป็นอะไรน่ะที่แท้เธอก็ เป็นหุ่นยนต์นี่เอง
からくりくぐつだったのか。
มนุษย์จักรกล มอเตอร์พังซะแล้ว
運動用の長が壊れて動けます。あなたは雲騎軍の。
ขยับไม่ได้แล้วล่ะ เธอคือกองกำลังคุดได้เหรอดีจังถ้างั้นช่วยส่งฉันไปที่
よかった。すぐに私を地高市に運んでください。
เรมหน่อยสิ
えっと。
อ่าคือว่า ใครจะเบรกอะ
無口くん、羅刹、
โลชูเจ้าหน้านิ่งขอโทษพวกนายด้วยนะ
ごめん。また寄り道する羽目になりそう。
ฉันอาจจะต้องล่าช้าอีกสักหน่อย
この子は
คุณผู้หญิงท่านนี้เป็นหุ่นยนต์พิพากษาของ
中央市の区物判官で、雲騎軍の私は
หน่วยงาน
彼女の命令に従うしかないの。
ควบคุมความเป็นอมตะ ฉันในฐานะสวินคุณไนท์คงต้องทำตามที่เธอบอกซะก่อน
本当にごめん。
ขอโทษด้วยนะถ้ารู้แต่แรก
私についてこいって言うんじゃなかった。
ฉันคงไม่ให้พวกนายมากับฉันหรอก แล้วถ้านายเดินทางกันเองป่านนี้คงจะถึงที่หมายแล้วล่ะ
あんたたちだけならもうとっくについていたかもね。
僕は医術を少しかじってるんだ。
ฉันพอจะรู้เรื่องทักษะการแพทย์นิดหน่อย
よかったら少し見てみよう。
หรือให้ฉันลองดูก่อนหมายว่ารักษาอาการบาดเจ็บของคุณผู้หญิงท่านนี้ได้หรือเปล่า
あ、あんたには分かりにくかったね。
นายไม่รู้หรอว่าเธอคือหุ่นยนต์น่ะ
この子は傀儡なんだ。
เราส่งเธอไปที่เรมดีกว่าไหม
だから、地高市まで送っていかない。
大丈夫だよ、お嬢さん。
ไม่ต้องห่วงหรอกคุณซูชาน
僕に任せてくれ。
เรื่องนี้ให้ฉันเป็นคนจัดการเถอะ
痛くはないはずだが、
คงไม่เจ็บหรอก
奇妙な感覚、凝ったりしびれたりするような感覚がするはずだ。
แต่จะมีความรู้สึกแปลกๆนิดหน่อยอาจจะปวดหรือชาได้นะ
我慢して動かないように気をつけてくれ。
อดทนได้หรือเปล่า
無駄です。
ไม่มีประโยชน์หรอกร่างกายฉันเป็นหุ่นยนต์
この身はからくり、肉体ではあり。
ไม่มีเลือดไม่มีเนื้อ
からくりでも肉体でも
จะเป็นหุ่นยนต์หรือ
形あるものに過ぎない。
จะมีเลือดเนื้อก็ช่างเถอะยังไงก็เป็นสิ่งที่ฉันต้อง
お嬢さんさえ良ければ僕が癒そう。
ได้อ่าจับต้องได้ทั้งนั้น ขอแค่คุณผู้หญิงไม่ถือสาวิธีที่ฉันจะใช้ก็พอแล้วล่ะอ่าไฟฟ้าหายไปแล้ว โอ้น้องน่ารักมากเลยจะมาในตู้ไหนครับเนี่ยมหัศจรรย์นะฮะ
不思議です。
ซุยหยีนะฮะ
どうやって
นายทำได้ไง
医術って範疇を超えてるよね。
นี่มันไม่ใช่ทักษะ การแพทย์นี่
北条の。
เฟื่องฟู
よかった。地公使に帰らずに済みました。
ดีจัง แบบนี้ก็ไม่ต้องกลับไปที่เลม
任務を続行します。
แล้วถ้างั้นทำตามภารกิจต่อได้ด้วยไปด้วย
獣王子の律令により、
ตามกฎของ
反眼は外の者と縁を結んではなりません。
ในฐานะผู้พิพากษาฉันสนใจความอ่าแค่ปัจจัยภายนอก
ですが、助けてもらったお礼に
แต่พวกเธอช่วยให้ฉันรอดมาได้
一言だけ忠告を。
ถ้างั้นฉันจะแนะนำว่าจงรีบออก
即座にここを離れてください。
ไปให้เร็วที่สุดเถอะ น้องมาตู้ไหนครับ ขอย้ำอีกครั้งหนึ่ง ขอให้มาเป็นตู้ด้วยนะ
私がここにいるのは重罪人である性格ハンターを捕らえるため、
ฉันมาที่นี่เพื่อสะสางต้นเหตุปัญหาและตามจับคนร้าย
非凡な腕と
นักล่าเซรอน
兵器を持った極めて危険な対象です。
คนคนนี้มีทักษะดาบที่ไม่ธรรมดา แถมยังถืออาวุธศักดิ์สิทธิ์ อันตรายมากเลยทีเดียวเบส อืม เพื่อนกูอยู่ไหนหมด
異変に遭遇していなかったら、
ถ้าไม่เป็นเพราะเจอเหตุร้ายแปลกประหลาด
私の寿命はもう終わっていたでしょう。
แล้วก็ไม่แน่ว่าอายุขัยของฉันอาจจะไม่เหลือแล้วก็ได้
変？
เหตุร้ายที่แปลกประหลาด อือหือ ดูเจ๊แกเดินสายซะดิ
ついてきてください。
ตามฉันมาสิ อะไร อะไรของเจ๊ แล้วแล้วแล้วดึงกูมาทำ quest นี้รีบร้อนจังอ่ะพวกมึงอ่ะ ให้กูเลือกเข้า quest ก่อนไม่ได้
このような光景は
ฉันยังไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อนเลยแฟกเมนตัมอ่ะเดี๋ยวนะไปขณะเดียวกันที่
初めてです。
知ってる？
Divination รู้อะไรไหมเซโร่
たとえ星の神だろう
ต่อให้เป็นเทพดารา ก็ถูกสังหารได้นะ
と殺すことはできるのよ。
งั้นบทของพวกเธอก็คือสังหารเทพดาราเหรอ สังหารเทพดารามนุษย์ไม่มีพลังมากพอที่จะทำแบบนั้นได้หรอก เทพดาราจะถูกสังหารได้ยังไงกัน ใช่มนุษย์อะ
そう、
ใช่แล้ว
人間では不可能。
มนุษย์ทำไม่ได้
だから人の手で星の神を殺すとは言ってない。
แต่ฉันก็ไม่ได้บอกว่าเทพดาราถูกมนุษย์สังหารนี่นะ
でしょ？不朽の竜、
ลอง
準備のイドリア、
แห่งความอมตะ
秩序のエナ、
อ่าอ่าอันนี้มันไล่ชื่อเทพดารานะ
繁殖のタイズルス、そして
ซึ่งผมก็อ่านไม่ออกหรอก
開拓のアキビリ。
หลายๆชื่อเลย อีเดล่า อีนา แล้วก็ไทตาลอนอะไรแพร่พันธุ์ แล้วก็อาคาวิลินะ
どれもかつては星の海を揺らした名前
ชื่อเหล่านี้ล้วนเคยเป็นที่รู้จักไปทั่วทั้งจักรวาล
よ。でも今はいなくなって、
แต่ว่าตอนนี้พวกเขาต่างก็หายไปหมด
主なき運命だけが残ってる。
เหลือไว้เพียงแค่เพลท ที่ไร้ผู้นำเท่านั้น และปัจจุบันมนุษย์ก็รู้จักสามวิธี
今現在、人々に知られている
ที่จะ ทำให้เทพดาราดับสูญได้
アイオーンを殺す方法は、みそのいち、
วิธีแรก เพจที่มีแนวคิดทับซ้อนกันจะมาปะทะกันเอง
概念がかぶる運命は互いに
โดยเพจที่กว้างใหญ่กว่าจะเป็นฝ่ายกลืนกินเพจที่เล็กแคบกว่า
衝突する。広大な運命の方が
และเอนาแห่ง
狭い方を飲み込
ปรัชญา
むの。
บัญชาก็ถูก
秩序のエナは
ซิป
そうやって調和のシペに飲み
แห่งการประสานผนวก
込まれ同化した。
รวมด้วยวิธีนี้
そのに、
วิธีที่สองคือการต่อสู้ระหว่างเทพดาราด้วยกันเอง
アイオン同士の戦い。
โดยฝ่ายที่แข็งแกร่งกว่าจะทำลายฝ่ายที่อ่อนแอกว่า
強い方が弱い方を消滅
นี่ก็คือจุดจบของ
させるの。
ไทสรนแห่งการแพร่พันธุ์
繁殖のタイズルスはそれで死んだわ。
และเป็นสิ่ง
そして先週同盟
เลวร้ายที่เฟื่องฟู
も遵守の
บ่มเพาะไว้
導きのもと
ซึ่งทำให้สหพันธ์
宇宙を渡って
เซน ชู ต้องตระเวนไปทั่วทะเลแห่งดวงดาวเพื่อกำจัดพวกมันภายใต้การชี้นำของล่าสังหาร
豊穣の忌み物を狩り、その目的を果たそうとし
นั่นเป็นเรื่องที่พวกเขาอยากทำมากที่สุดเลยล่ะ
ている。
ทำไมเซนฟูต้องอยาก สังหารเฟื่องฟูด้วย เซนฟูตายได้ยังไงคากิอ่าอากิบิริล่ะเขาตายด้วยฝีมือของเทพดาราเหรอ อันนี้จะเป็นอันที่เข้าเรื่องสื่ออันที่สองก็จะเป็นข้อมูลย่อยที่เราอยากรู้ก่อนที่เราจะได้เจอใช่ปะสองอันด้านล่าง ตามความเข้าใจผมว่าถ้าเป็นสอบถามแบบเนี้ยไม่ใช่เลือกคำตอบ quest เนาะ
私が
เท่าที่ฉันรู้มาเดิมทีสหพันธ์
知ってる物語はこうよ。
อาลิเซน
同盟はもともと
ที่ออกตามหาโยชิและปรารถนาในพรของเขา
薬師を探し賜物を求める薬乞いだった。
พวกเขาได้พบกับเทพดาราตนนั้นและได้รับพรที่สามารถรักษาความตายอย่าง
彼らはアイオンに謁見でき、死を癒せる賜物、
แอส โบซิน
剣木を手にした。けど
มา แต่สุดท้ายพวกเขาก็ติดอยู่ใน
すぐさま彼らは
คำสาปแห่งความเป็นอมตะแต่ล่าสังหาร
気づいた。自分た
ก็ได้ปรากฏตัวขึ้นและยิงศรทำลาย
ちが不死の呪いに汚染されたと。
แอมโบเซียทิ้งไปด้วยเหตุนี้
そして遵守が現れ、
เพื่อให้คำสาป แห่งความเป็นอมตะหายไปจากจักรวาล
意識で剣木を射抜き、和解。
สหพันธ์
その後宇宙から不死の
ได้ติดตามร่องรอยของราชสังหารและตามล่าโยชิไปด้วย
呪いを排除するため、同盟は薬師の後を追い始めた。どうかしら。
เป็นยังไงบ้างเซโร่เรื่องพวกนี้แปลกใหม่ดีใช่ไหม
スリル満点の話だったでしょ。
มันเป็นเรื่อง
聖堂を歩く人間からは
ประเภทที่ คนที่ยึดมั่นในความถูกต้องไม่มีทาง
永遠に聞けない話よ。
บอกกับนายแน่นอนแล้วเธอ แล้ววิธีที่สามคือทำไมเธอถึงบอกฉันล่ะ ใครจะอยากฟังเรื่องบ้าๆพวกนี้กัน อ่าอ่าต้องกดไปกดอันนี้มันไม่ไป ให้ฉันใช้วิธีที่สามเหรอ
待って。
รอเดี๋ยวนะใกล้ได้เวลาแล้วล่ะ
そろそろ時間だわ。
โอ้เริ่มแล้ว
始まったわね。
ระเบิดอ่ะ นั่นไง ต้นไม้ขึ้นเคลื่อนที่แล้ว อันเนี้ยเพิ่งฟูกลับมาแล้วอ่ะแม่งโตแล้วไอ้เหี้ย ขอโทษที่ใช้คำหยาบ
待て！
ป๊าปี
行くわよ、ジンちゃん。
ป๊าป๊าจะพาหมามีไปไหนไปกันเถอะเฟด
残りのに箇所に向かわな。
ยิ่งมีอีกสองสิ่งที่ต้องทำใช่ปะวะกูอ่านไม่ทัน ป๊าป๊าจะเอาหมาม้าไปไหนอะป๊าป๊าผมกดตู้ป๊าป๊ามาแล้วนะรู้ไว้ด้วย
カフカが逃げた？
ครับก้าหนีไปแล้วปะโถเอ้ย
まずい、大木に何て言えばいいんだろう。
แล้วทีนี้จะอธิบายให้ อ่าผู้พยากรณ์สูงสุดคนนั้นฟังยังไงล่ะเนี่ย
カフカが俺に本当のことを言ったのなら、
ถ้าครับต้า ไม่ได้หรอกฉันพวกเราก็ไม่มีอะไรที่ต้องอธิบายแล้ว
大木の方は大丈夫なはずだ。
あんた、あの女に洗脳されてるの？
นายนายคงไม่ได้โดนล้างสมองมาหรอกนะ ไม่อยู่แล้วหมามีไม่เคยหลอกฉัน ฉันแม่ ไป ไป ไปไหนวะ ก็คือไปแมปนู้นเหรอ มาผันเปลี่ยนสมดุลซึ่ง ฉันจะไปหรือไม่นั้นก็คำตอบก็คือไม่เพราะนี่จะตีสามแล้วกูจะไปนอนไอสัตว์บ๊ายบาย เป็นคลิปที่คำหยาบเยอะนะทั้งที่เป็นคนไปคลิปที่แบบมีความสุขหน่อยแต่แบบระบบเกมแม่งก็เงี้ยไอ้เหี้ย มันก็ไม่ได้แย่แค่แม่งน่ารำคาญอยู่แล้วมันก็น่ารำคาญมากๆด้วย